สวัสดีค่ะ วันนี้ช่างจุ๋มก็ไม่อยู่ร้านนะคะ มา มาเอ่อ ตั้งใจจะมาดูน้ำ นะคะ แล้วก็มาทานน้ำที่อร่อยของร้านนี้นะคะ i so cream น้ำตอนนี้นะอยู่ในกระแสมากเลย เพราะว่า น้ำท่วมชัยภูมิแล้วก็โนนไทย เออเป็นมุมเล็กๆนะคะ เนี่ย ถ่ายไปนี้ดีกว่า นี่
อันนี้จะเป็นร้านที่อยู่ติดลำตะคอง
อ่าใช่ เป็นร้านที่อยู่ติดกับแม่น้ำสายมาจากลำตะคอง ตรงไปหลังเดอะมอลล์แล้วก็มหาราชนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่อยากมาดูร้านตรงนี้ตั้งอยู่ที่ศูนย์นิสสันแถวๆโรงแรมสีมาธานีนะคะ ตอนแรกเคยมาร้านนี้เนี่ยน้องพี่เจ น้ำมันจะแบบ สูงกว่าพื้นดินประมาณน่าจะประมาณ
สามเมตร
สามเมตรอยู่แล้วใช่ไหม
ความลึกเอาประมาณสองสามเมตร
อ่าแล้วตอนนี้ก็ห้าเมตร
โอ้โหตอนนี้แบบเยอะมาก
ตอนนี้นะท่านผู้ชมสูงขึ้นมาอีกประมาณสองเมตรบวกกันแล้วเป็นห้าเมตรนะแล้วน้ำไหลแรงมากคือถ้าตกลงไปนี่
อืม
ไหลไปเลยค่ะเกาะไม่ทันหรอกดูสิน้ำแรงมาก
อืมไหลแรงไหลเร็วนะ
ไปดูใกล้ๆดีกว่า เนี่ย
ดู
ดูความแรงนะ
ดูน้ำไหลแบบ
วันนี้ก็เลยมาอัปเดตเฮ้ยพี่เจเหมือนมันสูงขึ้นไหม
สูงสิไหนสูงขึ้นอีกเหรอ
มันไม่ เออน่ะดูอะ
เหรอ
สูงขึ้นไหม
อืม
ตรงนั้นนะคะตรงมุมนั้นตอนแรกเห็นสามสิบเซนตอนนี้เหมือนมันหรือประมาณนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เขาบอกว่านะถ้าฝนตกลงมาอีกคราวนี้เตรียมตัวนะตัวใครตัวมัน
ก็ก็ถ้าจะท่วมก็ท่วมจากสายนี้แหละถ้าถ้าน้ำมันล้นน่ะ แต่ว่ามันอะไรเนี่ยพอน้ำมันมานี่
ก็ช่างจุ๋มก็ขอเอาใจช่วยนะคะ สำหรับท่านใดที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะคะ ออกมาซื้ออาหารไม่ได้นะคะ ตอนนี้ช่างจุ๋มอยู่โคราชก็
ของโคราชก็ท่วมเหมือนกันโนนไทย
เออใช่มีลูกค้าบางท่านก็อยู่โนนไทยนะคะก็ขอแสดงความ
ของโนนไทยใช่โนนไทย
เสียใจนะคะ แล้วก็ เอาใจช่วยนะคะ ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ อืม เอาเราต้องผ่านอย่างนี้สิ เนี่ยดูสิความแรงของน้ำน่ะ แต่ก่อนที่เนี่ยน้ำแห้งอ่ะ ตอนนี้เหมือนสัมผัสน้ำได้ใกล้ขึ้นน่ะ ช่วงนี้นะฝนตกหนัก น้ำมาเยอะมากเลยนะปีนี้ โอเคนะคะ เอา สถานการณ์ปัจจุบันมาฝากนะคะ จากช่อง JumeJume Channel นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะที่ สนับสนุนนะคะ กับการสมัครสมัครรับข้อมูลของช่อง JumeJume Channel นะคะ เพื่อนๆท่านใด <laughs> รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ มีสองท่าน อันนี้คือช่างจุ๋มตัวจริงนะคะ ก็ประมาณนี้เลย คือ โกกผมจะมีช่วงระยะเวลานี้แหละนะคะ ท่านผู้ชมก็คือว่าจะเห็นความขาวแบบตามวัย ไม่โกกอ่ะ ก็เอาแบบนี้เลย อุ้ยนี่ดูความแรงข้างหน้าสิมาแรงมากเจจ๋า
อืม อืม
ตรงหัว หัวมุมพี่เจอะตรง น่ะมุมที่เลี้ยวมา
เนาะ
แบบมาแรงมากเลยค่ะท่านผู้ชม โอ้ นะคะ อัปเดตสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ตอนนี้ถ้าเรามาช้ากว่านี้ก็ไม่เป็นปัจจุบันเท่าไหร่นะ น้ำอาจจะลดแล้วหรือว่ายังไง ถ้าน้ำขึ้นมาก็จะมาถ่ายอีกนะคะ เราเคยมาแต่ก่อนน้ำมันน้อยไง โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ น้ำมะม่วงอร่อยมาก กินเผื่อท่านผู้ชมได้เลยนะคะ i so cream นะคะ
เผื่อๆนะท่วมมา
ช่อง JumeJume Channel นะคะ โดยช่างจุ๋มนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้าชมทุกคลิปของ เอ่อ ในช่อง JumeJume Channel นะคะ ที่เป็นคลิปตัดผมซะส่วนใหญ่นะคะ ว่างๆนะคะ ช่างจุ๋มก็จะมีบรรยากาศอย่างนี้มาให้ชมนะคะ ก็คือสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ หรือว่าเราไปท่องเที่ยวที่ไหน หรือว่าไปกินข้าวที่ไหนอร่อยนะคะ เราก็จะนำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ อาจจะมีเอ่อทริปเล็กๆน้อยๆนะคะ ในช่องนะคะ ต่อจากนี้ไปนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง JumeJume Channel ด้วยนะคะ จนมาถึงทุกวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ ขอแสดงความห่วงใยกับทุกท่านนะคะ ที่ได้รับภัยน้ำท่วมนะคะ ด้วยความห่วงใยจริงๆ จากช่อง JumeJume Channel โดยช่างจุ๋มค่ะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวเราคุยคุยนี่